สวัสดีค่ะทุกคนมาช่อง JN's Story นะคะ ทุกคนคะวันนี้คือวันที่จี้รอคอยมากๆนะคะนั่นก็คือวันที่เสื้อบ้านของเรามาถึงกันแล้วค่ะทุกคน นี่ pakchawittt เอฟ ซี แบบ ในที่สุดคือของมาเร็วมากๆนะคะคือแบบ มาเร็วกว่าที่จี้คิดไปอีกอ่ะคือมันแบบวันเดียวถึงเลย คือแอดมินอ่ะส่งให้เมื่อวานใช่ปะตอนเที่ยงคือแล้วคือวันนี้อ่ะ ถึงแล้วอ่ะ ตอนเที่ยงเหมือนกันก็คือวันวันหนึ่งเลยอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะคือถึงเร็วมากทุกคน เราก็เลยว่า ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้นะคะทุกคนนั่นคือ Unboxing special ค่ะ คือถ้าใครติดตาม ไอ จี จี้ก็จะลงไปแล้วนะคะใน ไอ จี ตอนนี้ก็มีประมาณสอง อี พี แล้วนะคะทุกคนซึ่ง อี พี นี้คือมันเป็นแบบ special มากๆจริงๆจี้ก็อยากแบบอยากทำลง YouTube เพราะว่า นี่คือเสื้อบ้านของเราตัวแรก คือแบบ <sighs> แล้วก็เซอร์ไพรส์นะคะทุกคนมีรูปพร้อมลายเซ็น คือที่ตื่นเต้นอ่ะไม่ใช่แค่ไม่ใช่เสื้อนะคือลายว่ารูปมันจะเป็นรูปอะไร <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว ไปแกะกันค่ะว่ารูปจะเป็นยังไงแล้วเสื้อเนี่ยจะปังขนาดไหนนะคะทุกคนไปกันเลย ตื่นเต้นมาค่ะทุกคนเดี๋ยวจี้ขอวางไมค์ก่อนแล้วก็จะมาแกะอันนี้นะคะ คือตื่นเต้นมากอะ แม่ คือไม่อยากเห็นรูปก่อนอะ รูปอยู่รูปอยู่ส่วนไหนวะ คือเปิดมาแต่เดี๋ยวแบบเห็นรูปปุ๊บก็คือไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ คือไม่อยากเห็นรูปก่อนอะ เดี๋ยวขอรู้ก่อนนี้ <gasps> เจอรูปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดไว้ก่อน อ่ะตอนนี้ที่ยังไม่เห็นนะคะที่ขอปิดไว้ก่อนรูป โอ้ยรูปไม่เป็นไร อ่ะเรามาดูเสื้อกันก่อนทุกคน <gasps> My God โอเค นี่ทุกคนนี่คือเสื้อ สีสวยมากและตัวอักษรสีสวยมากทุกคน ปังมาก โอ้ my god เดี๋ยวค่อยแกะตัวมา ต่อไปทุกคนนี่คือสิ่งที่เรารอคอย รูปภาพ มันยับนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรเสียได้ เอาทุกคนดูก่อนที่จะปิดตานะคะ นี่ทุกคนนี่คือรูปที่จี้ได้ตัวเห็นไหมไม่รู้ ทุกคนเห็นไหมไม่รู้นะคะ ไม่รู้กับหัวกับหางไหมนะ พร้อมไหม อ้า ไม่พร้อม หนึ่ง สองสาม อ้า ไม่ ทุกคนสวยมาก นี่คือลายเซ็นสดอ่ะ สวยมาก มันเดี๋ยวเจอเลยพรุ่งนี้ไปซื้อกรอบใส่กรอบเลย สวยมาก นี่คือรูปภาพแรก โอ้ย ดีใจอ่ะ นี่นะคน นี่นะคะ แม่จะไม่ไม่เก็บก่อนนี่ทุกคนคือแบบแล้วเสื้อก็คือสวยด้วยนะนี่ อันนี้ให้กล้องให้กล้องนี้ดู <laughs> สวยมาก แกะเสื้อโอ้ ใส่กรอบเจอเลย นี่นะคะ เสื้อของบ้านเรา ที่พักใจ นี่ไม่เคยแบบคลั่งไคล้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เจอเลยฉันใส่ไปถ่ายรูป สั่งเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มานะคะ เพราะว่าชอบใส่ตัวใหญ่ๆ แม่ โอ้ my god ใหญ่มาก นี่ ทุกคน รอเลย เดี๋ยวจี้หาคาเฟ่ก่อน สวยมาก โอ้ ดีใจอ่ะ ลองใส่เลยปะ เฮ้ย โทษค่ะโดนไมค์ ลอง อันเนี้ย อุ้ย ทุกคนอันนี้คือแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไม่น่ายับ ไม่เป็นไร ไปใส่กรอบ ลองเสื้อเลยไหมอ่ะลองโหลดเพื่อความปัง เดี๋ยวลองก่อนค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไง
A few moments later.
นี่ค่ะทุกคนเป็นไง ที่พักใจเจอ โอ้ชอบมากอ่ะ โอ้ เดี๋ยวรอเลยค่ะทุกคนคาเฟ่จี้หาเลย ทุกคนคือปลื้มปริ่มปลื้มใจมากสำหรับเสื้อนะคะ แล้วก็รูปภาพของเรา จะเก็บไว้อย่างดีแล้วก็จะใส่กรอบอย่างแน่นอน สวยมาก นี่นะคะ ก็เสื้อเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นแบบปักนะคะทุกคนเขียนว่าที่พักใจของเรา ปังไม่ไหว โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นการมาหวีด ผู้ชายของเรา แล้วก็เสื้อของเรา แล้วก็ด้อมของเรามาขายด้อมก็แบบ มันดีจริงๆนะคะทุกคนถ้าใครอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะคะ เดี๋ยวจี้จะ จะอะไรดีวะ ถ้าใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะคะ เดี๋ยวจี้จะทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ใน ไอ จี จี้ เดี๋ยวลองเดี๋ยวจี้ไปตั้งให้ละกันเนอะถ้าใครอยากเข้าบ้านก็ไปสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เสื้อ เดี๋ยวเสื้อนะคะทุกคนถ้าถ้ารู้สึกว่าคือรอบนี้มันปิดไปแล้วเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าฝั่งแอดมินเขาจะทำอีกรอบนึงนะคะเป็นช่วงสิ้นเดือนยังไงก็รอติดตามแล้วก็ถ้าใครอยากเข้าบ้านก็เดี๋ยวจี้จะทิ้งลิงก์ไว้จะทิ้งเอ่อ คิว อาร์ code ไว้ให้ใน ไอ จี จี้ก็ไปดูกันได้ใน ไอ จี จี้เนาะแล้วก็มี ไอ จี บ้านด้วยนะคะทุกคน ไอ จี บ้านน่าจะมี คิว อาร์ code แหละใช่ไหมวะถ้าไม่แน่ถ้าไม่ถ้าถ้าจะไม่ผิด ไอ จี บ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวจี้จะขึ้นไว้ข้างๆนี้นะคะทุกคนถ้าใครเอ่ออยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารก็ไปติดตามใน ไอ จี บ้านได้นะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านที่พักใจของเราก็ไปสแกน คิว อาร์ code ได้เดี๋ยวน่าจะมีใน ไอ จี บ้านแหละแต่ว่าถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวจี้จะเอ่อใส่ไว้ให้ใน story จี้ละกันแล้วก็ลองไปดูกันนะคะนี่คือเสื้อเดี๋ยวไปถ่ายรูปแน่นอนส่วนหนึ่งเจอเลย โอเคค่ะวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็คือเป็นการ unboxing special สุดๆๆๆๆแล้วก็รักโอเคค่ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สำคัญเลยนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย